OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้มารีวิว Florian Wirtz นะครับผมเอาจนได้นะ เอามันทุก ID จริงๆ เปิดทุก ID จนกว่าจะได้จริงๆ โอ้โหแต่ก็ถือว่าโอเคนะ ขึ้น 101 นะ รวม boost ขึ้น 101 ว่ามันอาจจะมี boost พิเศษตรงที่ว่าถ้า stat ขึ้น 95 ขึ้นไปเนี่ย มันจะ boost ให้ 3สำหรับ boost ลงทีมอะนะ โอเค LMF Florian Wirtz นะฮะ สวยๆ 20 ปีเท่านั้นนะครับผม เท้าขวานะ hole player ยืนกลางรุกได้ยืน RW ได้นะฮะ101 เกมรุก 84 ball control 94 เลี้ยงบอล 95 โอ้โห เอาเรื่องอยู่นะ แล้วบวกกับตัว 89 2 สั้นไปโรเปิดบอล 84 จบสกอร์ 85 ยิงได้เลี้ยงได้นะความโค้ง 78 speed 90 speed ต้น 93 ก็ไม่ได้แย่ แล้วก็ไม่ได้เร็วนะอยู่กลางๆมากกว่าพลังงานยิง 82 balance 76 แล้วก็ stamina 79 stamina จะน้อยว่ะ เอาจริง stamina ดูน้อยนะ boost เขียว skill มี double touch chop turn sole control ปั่นโค้ง ชิปบอล ยิงลูกฮุก ยิงไกล เล่นบอลจังหวะเดียวแทงบอลทะลุช่องเปิดบอลริมเส้น สวยดี สวยดี มีเปิดริมเส้น มียิง โอ้โหอันนี้คือผมว่าเล่นง่ายนะจะไปสุดทางเนี่ยก็เปิดก็ได้ หรือจะตัดมายิงก็ถือว่ายิงดีนะฮะฟอเรนเวิร์ดโอเค ไป ลงสนามกันดีกว่านะฮะ ลุย โอเคผมมา เกมแรกสำหรับฟอเรนเวิร์ดนะครับผมนะตัว booster ที่ดีที่สุดในแพ็คของอาทิตย์นี้สำหรับ feature เขียว booster เขียวนะครับผมนะตามเป็นฮับเนี่ย100แต่พอลงทีมจริงเนี่ย101 เพราะว่าบาง stat มันอาจจะขึ้นไปบวก3อะไรอย่างเงี้ยนะแทงมาให้นีมาครับผม เฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะดีป่ะนะจ่ายบอลน่ะดีอยู่แล้วนะจ่ายบอลจบสกอร์ครองบอลเอาจริงมันก็ครบเครื่องนะความเร็วก็ไม่แย่อาจจะ stamina น้อยแค่นั้นเองนะฟอเรนเวิร์ดถือว่าโอเคใช้ได้นะครับผมทีนี้มาฮะยกออกข้างฟอเรนเวิร์ดถึงเอาบอลลงไม่ได้ฮะฟอเรนเวิร์ดครับผมคืน ยกไปอย่างนี้โอ้โหวิ่งแซงบอลลงสวยบอลลงสวย เปิดริมเส้นมีนะครับผมโอ้โหล้นซาก้าติดเซฟเอาดิเอาดินะนี่มาครับผมมาให้ฟอเรนเวิร์ดไม่ได้ไม่ได้ฟอเรนเวิร์ดอีกทีเตะโอจ่ายไม่ดีลูกนี้น่าเสียดายนี่มาฮะเวิร์ดวิ่งแล้วล็อกดึงเข้าในเข้าในหลอดม่วงยิง เอาวักครองบอลเลี้ยงบอลความพลิ้วถือว่าโอเคมากนะเฮ้ยเล่นมันว่ะคนนี้มาที่ดีบริการนะผม เตโอฮะมาที่เวิร์ด คลิกเข้าใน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 ยิงโอ้โหไม่เข้า กดไม่ติด บอลถึงเนย์มาร์กดไม่ติดชิปแปลกๆถ้ากดติดคือเข้า 100% ไม่มีคนว่าไม่เข้าจ่อๆขนาดนั้นโอ้โหเสียดายแต่ฟอร์เวิร์ดเล่นดีว่ะ นะเล่นดีเล่นดี เนย์มาร์ฮะ ออกข้างถึงด้วย ล็อกเข้าใน นิดนึงเอายังได้อยู่ยังได้อยู่ นะเฮ้ยเล่นดีนะชอบนะ ส่วนตัวชอบนะ เนย์มาร์ฮะฟอร์เวิร์ดไปแล้ว ดึงรอแล้วก็แทงให้เนย์มาร์สวยๆเนย์มาร์ต่อมาที่เตโอ เตโอปัดมาฝั่งนี้โอ้โหยิงไม่ได้ โอ้โหคือแม่ต่อบอลกันดีมากครับผมขาดแค่จบสกอร์จริงว่ะ นะโอ้โหดีเลยอ่ะ101ผมว่าไม่เกินจริงอ่ะฟอร์เรนเวิร์ดเจียมเลยครับผมเวอร์ชันนี้ฟอร์เรนเวิร์ดฮะ คืน สั้นๆ ออกข้างไปก่อนเตโอฮะเตโอเตโอเตโอตอกโซนฟอร์เรนเวิร์ดเปิดริมเส้นมีสวยๆโอ้โหเล่นท่ายากยังไม่ถึงนะครับผมแต่จริงมันถนัดเท้าขวานะถ้าจะเปิดริมเส้นอาจจะไม่ได้แม่นมากในฝั่งนี้นะถ้าเปิดฝั่งนี้มันจะเน้นเท้าซ้ายนะครับโอเคแต่เล่นดีเลยว่ะครึ่งแรกชอบเลยนะครับผมด้วยการความเร็วเลี้ยงบอลหลายๆอย่างถือว่าชอบเลยนะถึงมันตัดเกียรติมาไม่ค่อยดีก็แต่โดยรวมแล้วพริ้วใช้ได้สวยนะครับผม ถือว่าสมกับ101นะครับผมถือว่าโอเคถือว่าโอเคไม่แย่ไม่แย่นะค่อนข้างดีด้วยซ้ำดีมากๆอ่ะนะความพริ้วจ่ายบอลทุกอย่างโอเคหมดเลยนะโอกาสยิงก็ถือว่าดี skill ยิงก็เยอะมันของดีตัวหนึ่งเลยนะฟอร์เรนเวิร์ดนะครับผมมา ต่อเกมครึ่งหลังนะฮะจะมีผลงานไหมแต่ส่วนตัวชอบนะ รู้สึกว่าจับแล้วรู้สึกว่าความพริ้วมันสุดอยู่นะชอบฟอร์เรนเวิร์ดฮะ ออกมาก่อนเคลียร์มาก่อนนะครับผมโดนบุกหนักเหลือเกินฟอร์เรนเวิร์ดวิ่งแล้วโอ้โหสวยว่ะสวยว่ะไปดิความเร็วมีความเร็วมี skill เปิดริมเส้นมีข้างบนมีเนมา โค้งๆแหมลึกไปหน่อยลึกไปหน่อยนะฮะเปิดช้าไปหน่อยมันเลยลึกนี่มาเอ้ยเป้สิออกข้างครับผมฟอร์เรนเวิร์ดคนเดียวฮะบอลลงได้ไหมสวยมี skill ปั่นโค้งโอ้โหไม่จบ ไม่จบอีก
The attendance for this match was 71,898.
โอ้โหน่า เสียดายว่ะคือจังหวะซ้ำอ่ะมันควรจะได้หลายรอบแล้วฟอร์เรนเวิร์ดคือยิงอ่ะติดเซฟก็จริงแต่จังหวะซ้ำโอ้โหมันจ่อๆไม่ได้สองรอบเลยโอ้น่าเสียดายฮะโอ้เล่นดีมากเลยฟอร์เรนเวิร์ดน่าถูกใจว่ะ ตักได้ฮะ เวิร์ดไปแล้ว โอ้โหมาดิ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 ขอปั่นอีกทีปั่นไม่ฉีกลูกนี้ แม่ติดใจเลยว่ะฟอร์เรนเวิร์ดเล่นดีนะมันคล่องแล้วมันเร็วนะมาที่ฟอร์เรนเวิร์ดเหมือนเดิม ไปอีกแล้วนะครับผมดูดิมันคล่องนะอู้แต่จ่ายลูกนี้ช้าไปนิดนึง นะนี่มาครับผม ออกข้างเหมือนเดิม ดึงกลับมาก่อน คลิกโอ้โหดูดิความพลิ้วนะครับผมความพลิ้วก็สุดแต่ stamina หมดแล้วลองเปิดแบบย้อยๆขึ้นมงเรียบร้อยไปดีโอ้โห นี่แหละปีกซ้ายที่ต้องการจริงโอ้โหครบเครื่องนะครับผมฟอร์เรนเวิร์ด นะโอ้โหชอบว่ะ รู้สึกชอบชิบหายเลยอ่ะ นะฮะมาลุยกันต่อนี่มาฮะ ปไปออกข้างฟอร์เรนเวิร์ดรอเนมาวิ่งแทงทะลุช่องโอ้โหและ skill จ่ายบอลไม่มีครบอ่ะจัดเต็มอ่ะ นะไป ฝากแหมลูกนี้จ่ายไม่ดีนะยืนหลักไม่ดี skill จ่ายบอลคือครบเลยนะครับผมไทยบอลทะลุช่องเปิดบอลริมเส้นมีหมดนะฮะ บริการนะออกข้างฟอร์เรนเวิร์ดแต่ stamina อาจจะน้อยไปหน่อยแต่ก็ถือว่ายังไปได้ดูดิ นี่ขนาดหมดเลยนะแทงทะลุช่องให้เนมาคืนให้ฟอร์เรนเวิร์ดคืนให้เนมา ปั่นโอเคจบสวยนะครับผม โอ้โหโคตรถูกใจอ่ะเอาจริงโคตรถูกใจเลยว่ะฟอร์เรนเวิร์ดเวอร์ชันนี้ดีดีมาก นะฮะ ส่งมาติดฟอร์เรนเวิร์ดฮะ ได้แทงให้เนมาไม่ถึง แต่หมดเกลี้ยงเลยนะ stamina นะมันก็น้อยอยู่แล้วนะเอาจริงแต่โอ้โหถือว่าหมดแต่มันก็โอ้โหเชี่ย คมจังวะ นะ แฮร์รี่เคนโอ้โหโคตรคมเวอร์ชันนี้ นะนึกว่าจะไม่เข้าแล้วนะยิงได้ยังไงมันนะ โอเค จบเกมแรกนะครับผมโอ้โห MVP เลยเกมนี้สำหรับ ฟอร์เรนเวิร์ด นะรู้สึกว่าถูกใจตั้งแต่เกมครึ่งแรกแล้วนะจับปุ๊บรู้สึกว่าโอ้โหนี่แหละสิ่งที่ต้องการจริงนะฮะแต่ถ้าไม่ติด boost เนี่ย ผมว่าอีกเรื่องหนึ่งว่ะเอาจริงถ้าไม่ติด boost ผมว่าอีกเรื่องหนึ่งอันนี้มันติด boost มาได้ ball control ด้วยไงนะมันติด boost มันก็เลยแบบโอ้โหสุดอยู่นะเอาจริงสุดอยู่นะ โอเคต่อเกมที่2กันดีกว่าลูกยิงดูไฮไลท์นะไฮไลท์ก็ค่อนข้างเยอะนะเปิดมา เนี่ยเปิดมาตรงเนี้ยมันล้น ซาก้าก็ไม่เข้า นะ แล้วก็โอกาสยิงซาก้าไม่เข้านะครับผม แล้วก็มีจังหวะโดนสวนกลับ นะ โอ้โห แล้วก็ลูกนี้ฟอร์เรนเวิร์ดได้ยิงนะลูกเนี้ยบอลลงสวยนะปั่น ติดเซฟไป ติดเซฟอีก นะฮะแล้วก็จังหวะได้ประตูนะครับผมนะลูกนี้เป็นคน assist ให้เนย์มาร์เหรอ เปิดอ๋อนี่ไงนะเปิดด้วยแบบเท้าขวาแต่ไซก้อยนะ ดีดไซก้อยสวยๆดูดิโอ้โหของจริงว่ะ เจม เกมนี้ assist ไป2ลูกนะลูกนี้เล่นกับเนย์มาร์2คนถือว่าโอเคเลยดูดิ นะจ่ายสวยเนย์มาร์ยิงคมกริบนะครับผมโอเคต่อเกมที่2กันดีกว่านะครับผมไปฮะ โอเคครับผมต่อเกมที่2สำหรับฟอเรนเวิร์ดนะครับผมเกมแรกโอ้โหโคตรชอบเลยว่ะนะโคตรชอบเลยคนนี้นะของจริงผมว่ามันได้ทุกอย่างจริงนะ ได้ทุกอย่างจริงฟอเรนเวิร์ดยิงจ่ายหาช่องครองบอลโคตรดี skill จ่ายบอลก็ถือว่าครบนะขาดแค่พวกเปิดบอลพุ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆก็หลักๆที่ใช้ก็คือแทงบอลทะลุช่องกับเปิดบอลริมเส้นนี่แหละของจริงนะฟอเรนเวิร์ดเกมอยู่ นี่มาครับผมออกข้างฟอเรนเวิร์ด สั้นๆสั้นๆไปคืนไปแล้วไปแล้วแทงมาให้เบลลิงแฮมแหมยังไม่ได้ยังไม่ได้ ลูกเปิดมุมเหรอ ไม่ได้ได้ปะ79 79แต่เล่นลูกสูตรได้อยู่ นะเล่นลูกสูตรได้อาจจะเปิดไปเลยอาจจะไม่ได้แม่นมากแต่ถ้าเล่นลูกสูตรได้เพราะว่ามี skill เปิดริมเส้นนะครับผม มา ขอเล่นสูตรหน่อยแล้วกัน ดึงกลับดึงกลับ ขวาจ่อๆเดมาอู้ติดเซฟ ถือว่าได้ผล นะฮะ ฟอเรนเวิร์ดนะฮะลูกโมงเหรอแหมโมงไม่ไหวว่ะ <laughs> จริงลูกโมงก็ไม่ได้คาดหวังอะไรนะมันไม่ค่อยได้โมงอยู่แล้วฟอเรนเวิร์ดนะออกข้างนี่มารอแล้วแทงรีบแทงไปนิดนึง มาที่โอเดกาดนะผมออกข้างมาที่ฟอเรนเวิร์ด ถึงก่อนได้เปิดถึงก่อนได้เปิดโค้งๆเดมาขึ้นโมงยังไม่ได้ฮะ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ ขอแก้ตัวอู้ลูกนี้ นะคือใจคือตาเห็นอยู่ว่ามันบังแต่สั่งการให้ส่งไง คือมือมันกดไปแล้วนะครับผมมันก็เลยยังไม่ได้ฮะฟอเรนเวิร์ดฝั่งนี้ ถึงสวยฝั่งนี้มานี่มาต้องคืนสวยๆแล้วบอลลี่เฮมไปฟอเรนเวิร์ด ถึงก่อนพลิกพลิกพลิกเข้าในโอ้โหโคตรพลิ้วจริงดูดิแหม โคตรดีโคตรดีโคตรดีเมสซี่ก็เอาไม่อยู่จังหวะเหนียวไม่มีใครอยู่เลย <laughs> นะฮะโอ้โหดีทุกอย่างจริงป่ะฟอเรนเวิร์ด บอกเลยว่าตัวหลักยาวๆแต่มันติดตรงที่ว่ามันต้องฟอร์ม A ว่ะเอาจริงนะ มันต้องฟอร์ม A มันถึงจะโหดแต่ฟอร์มอื่นก็ไม่แน่ใจอาจจะดีเหมือนกันก็ได้ใครจะไปรู้นะฮะแต่โอ้ชอบเลยนะครับผมฟอเรนเวิร์ดฮะได้บอลไปขึ้นหน้าขึ้นหน้า ขึ้นหน้าชะลอไหมอุ้ยเวลา ทดเวลา0 นาที โอ้โหโคตรน่าเบื่อเลยว่ะเพราะ0 นาทีเนี่ยนะและกำเลเกมกำลังขึ้นเกมอ่ะ ชิบหายแล้ว ควรจะแบบเฮ้ยโอ้โหไม่ได้ เกมก็คือเกมอ่ะนะเอาจริง นะมันอยากจะเป่าก็เป่า <laughs> นะโอเคตัดเกมครึ่งหลังโอ้น่าเสียดายนะถ้าไปถึงหน้าประตูก็อาจจะได้ประตูอยู่นะครับผมมานี่มาฮะอ้าวฟอร์เวิร์ดอยู่นี่ไป อุ้ยมีคนวิ่ง นะแต่มองไม่ชัด <laughs> นะคนหายไปไหนหมดวะเนี่ย เฮ้ยมีคนเติมมีคนเติม นะมีคนเติมมาฟอร์เวิร์ดอยู่ตรงนี้ จ่ายได้ไหม ไม่ได้ โอเดการ์ดฮะ มาให้นี่มา ออกข้างก่อน ถึงก่อนไหม ถึงก่อนแต่บอลไปโดนเขาพอดี
The attendance for this match was 71,649.
ฟอร์เร นเวิร์ดฮะ น่าจะล้ำหน้าวะลูกนี้ ล้ำหน้าไปแล้วเห็นอยู่ ว่าล้ำนะตอนจ่ายกลับคืนนะไม่ล้ำหรอกนะแต่ตอนวิ่งไปอะรู้เลยนะครับผม ไปฮะ โอเดการ์ดฟอร์เรนโอ้โหเนมาจ่ายผิดหวังมากลูกนี้ มันน่าจะจ่ายดีกว่านี้โอ้โหจ่ายบอลฟอร์เรนเวิร์ดฮะคือสั้นๆถึงอยู่เนมาขอสวยๆ ยังได้อยู่ พอได้อยู่พอได้อยู่เข้าในดึงรอโอ้โหความพลิ้วสุดจริงนะต้องยอมว่าความพลิ้วคือดีมากเอ้าทำไมจ่ายกลับหลังอ่ะชิบหายแล้ว ไม่จ่ายขึ้นหน้านะครับผมกลับหลังเฉยเลย มาทีนี้มาฮะ ออกข้างสวยๆคืนก่อนแล้วก็ไปโอ้โหหลุดโอ้โหแล้วหน้าอีกแล้ว แหม เห็นช่องจ่ายหลุดล้ำหน้าตลอด นะเกมนี้ แต่ก็อยู่ในเกมที่ผมว่าโอเคมากๆเป็นตัวที่ผมโคตรชอบเลยว่ะนะฮะเล่นครั้งแรกคือชอบเลยฟอเรนเวิร์ดนะบทมันจะถูกเข้ามือนะมันก็จะอย่างนี้แหละเล่นปุ๊บเข้ามือปั๊บนะครับผม อ้าวมาอย่างนี้ก็สวยดิแต่จะจ่ายยังไงก่อน จะจ่ายยังไงก่อนนะฮะ น่าจะล้ำหน้าอีกเดิมอีกเหมือนเดิมนั่นไงกูว่าแล้ว ข้อเสียก็เจอแล้ว ข้อเสียเจอแล้วคือวิ่งขึ้นเกินแล้วก็มันล้ำ มันไม่ค่อยเช็คไลน์นะครับผมมันไม่ค่อยเช็คไลน์โอ้น่าเสียดายแต่มันเล่นดีมากเลยนะเอาจริงมันเล่นดีมากเลยอะฟอเรนเวิร์ดฮะ สั้นๆสั้นๆมาแล้วไป โอ้โหเปิดธรรมดาขึ้นโมงโอ้โหเปิดธรรมดาดีว่ะเปิดแบบย่อยๆธรรมดาที่ไม่ใช่เปิดหลอดม่วงอ่ะดีนะแม่นแม่นมากนี่มาได้โมงตลอดนะฮะรู้เดี๋ยวโอ้โหความเร็ว กองหลังเข้าพวดอย่างนี้ก็เรียบร้อยนะครับถ้าไม่ติดเซฟก็เข้าอ่ะ นะมา ลูกสูตรไหม ลูกสูตรไหมเวลามันเหลือน้อยว่ะเอาจริง เวลาเหลือน้อยว่ะ ลูกสูตรไหมถ้าสูตรเนี่ยกลัวจะแบบเล่นปุ๊บหมดปั๊บนะครับผม หรือ เปิดเลยแล้วกัน ลูกนี้เหมือนจะดีว่ะเหมือนจะดีนะครับแหมไม่ตรงกรอบ นะโอเคก็น่าจะจบประมาณนี้แต่เล่นดีแล้วจริงแต่เล่นดีมากเป็นตัวที่ผมชอบมากเลยว่ะนะเป็นตัวที่ชอบมากเลยว่ะเล่นครั้งแรกปุ๊บรู้สึกชอบเลยนะครับผม ถ้าบางคนเล่นถ้าเล่นยากเนี่ยมันก็อาจจะแบบตึงๆหน่อยแต่ฟอร์เวิร์ดคือจับปุ๊บรู้สึกชอบถูกชะตาเลยอะนะมันดีไปซะทุกอย่างเอาจริงนะมันดีซะทุกอย่างทำอะไรก็ดีไปหมดนะครับผมเอาจริงๆนะรู้สึกชอบโอเคนะครับผมเรียบร้อยก็เสมอกันไปนะครับผมได้ไปเท่าไหร่ในเกมได้ไป 6.5 นะครับผมก็ถือว่าก็ดีสุดอะเอาจริงมัน
I'd just like to read out our fan
รู้สึก ว่ามันโคตรชอบอะจับปุ๊บรู้สึกชอบเลยถูกชะตาเลยฟอร์เรนเวิร์ดแต่ถ้าไม่ติด boost เนี่ย ก็ต้องรอดูว่า stat มันลดเยอะไหม นะ stat มันลดเยอะไหมก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's